Hi everybody. Day 5 in the Budapest นะฮะ สวัสดีนะฮะ ตอนนี้ที่ไทยก็น่าจะประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวนะ บ่ายโมง44 45แหละ เพราะประเทศไทยฮังการีก็อยู่ที่ประมาณ8โมงกว่านะครับ เช้านี้ฝนตกนะฮะ มืดครึ้มมากนะครับ ฝนตกมืดครึ้มมาก <coughs> ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะอยู่ที่นี่นะฮะไม่ได้อยู่หรอกวันนี้จะเดินทางกลับนะครับ ก็ flight จะเป็นของ Emirates Airlines นะฮะจากดูไบไปไม่ใช่จากฮังการีไปดูไบก็ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ไปเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบแล้วก็จากดูไบก็จะบินไปต่อที่สุวรรณภูมิอีก 8 ชั่วโมงนะครับ ก็อากาศดีนะ ถึงแม้ฝนตกแต่จะเป็นฝนปรอยๆนะไม่ได้ตกหนักมากนะครับ อากาศดีมากนะฮะ <coughs> ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นตาซ้ายเริ่มบวมๆแล้วนะฮะเมื่อคืนไม่รู้ฝรั่งคนไหนจกตา <laughs> พอดีไปงาน <coughs> เลี้ยงมาเสียงแห้งมากนะฮะ เพราะว่าเป็นงานเลี้ยงระดับโลกนะครับ ก็จะมีภูมิภาคเอเชีย China นะฮะอเมริกาแอฟริกา มากันทั่วโลกนะครับ คนประมาณพันกว่าคนนะฮะเพื่อมารับรางวัลนี้กันนะ1ปีมีครั้งเดียวนะฮะสำหรับปีหน้านะฮะเราไปเจอกันที่สิงคโปร์นะครับ โอเค บ๊ายบาย